ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปผง The Sea Premuim นะครับ ผงเปลี่ยนสีน้ำ ขุ่นๆดำๆให้กลายเป็นสีสวยๆแบบสวรรค์เลยนะครับนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลย ครับก็ตอนนี้เราก็จะเริ่มต้นกันก่อนครับผงตัวนี้นะครับ The Sea Premuim นะครับตอนนี้มีของปลอมแล้วนะครับนั่นนะครับถ้าผงตัวนี้ราคาไม่ถึงสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ถ้าราคาร้อยกว่าบาทอย่าซื้อนะครับเดี๋ยวท่านจะเสียใจนะครับสิ่งแรกที่ผมขอเตือนไว้ก่อน เพราะตัวแทนจำหน่ายทุกคนถูกกำหนดให้ขายผงตัวนี้นะครับราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับถ้าต่ำกว่านิดหน่อยนั่นแปลว่าเขาจะลดราคาหรือเขาจะมีโปรโมชั่นอันนั้นก็แล้วแต่พิจารณญาณ ของคนซื้อนะครับแต่ถ้าของราคาร้อยกว่าบาทอย่าซื้อนะครับผมขอเน้นไว้ก่อนโอเคเข้าเรื่องเลยโอเคด้วยที่ผงเปลี่ยนสีน้ำนะครับผมไปทำการเติมให้กับลูกค้าหลายๆบ่อแล้วนะครับแล้วก็เจอปัญหาหลายๆปัญหาเลย <coughs> วันนี้ผมเลยจะมาบอกนะครับว่าผงเปลี่ยนสีน้ำตัวนี้มันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับเอ๊ะก็รู้ๆกันนะครับผงเปลี่ยนสีน้ำตัวนี้นะครับหนึ่งห่อสามารถใส่น้ำในบ่อที่มีขนาด สี่ร้อย คิวนั่นเองหรือขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ เมตรลึกหนึ่งเมตรนั่นเองนะครับเล็กกว่าก็สามารถใส่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแต่ถ้าใหญ่ใหญ่กว่าก็พิจารณาตามความใหญ่ตามความจุของน้ำที่อยู่ในบ่อนะครับใครไม่เข้าใจเดี๋ยวค่อยมาถามใต้คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับสอบถามได้เลยโอเคทีนี้ส่วนใหญ่แล้วที่ผมไปทำให้กับลูกค้านะครับเจอปัญหาอะไรบ้างครับข้อแรกทำไมน้ำไม่เปลี่ยนสี หนึ่ง เพราะว่าน้ำในบ่อนั้นขุ่นเกินไปนะครับเป็นน้ำที่มีตะกอนเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ไป น้ำจึงไม่เปลี่ยนสีนั่นเองนะครับนี่คือปัญหานะครับแต่วิธีแก้คือเราต้องใส่อย่างต่ำสองซองสามซอง นะครับถึงจะเห็นผลนะครับแต่มันมีวิธีการอยู่นะถ้าเราใส่ซองแรกแล้วเราไม่เห็นผลนะครับรอทิ้งไว้สองสามวันนะครับรอให้น้ำที่เป็นสีขุ่นๆนะครับมันจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนสีแล้วนะครับหน่อยๆแล้วครับน้ำเริ่มจะใสขึ้นนิดๆไอ้ที่ขุ่นๆมันเริ่มหายไปนะครับเพราะฉะนั้นอีก สองสามวันเราเติมเข้าเลยไปอีกหนึ่งซองแล้วก็มาดูผลกันนะครับถ้าเห็นผลแล้วเราก็จบแค่สองซองนะครับแต่ถ้าสองซองไม่พอนะครับก็เตรียมเติมซองที่สามได้นะครับทำไมใน ในเพจของเรานะครับของผมนะครับเขียนไว้ว่าเวลาซื้อควรจะซื้อเผื่อไว้สองซองเหตุผลก็คือแบบนี้นั่นเองกรณีที่เราเจอบ่อขุ่นนั่นเองนะครับนี่ก็คือปัญหาที่เราเจอ บ่อที่ขุ่นๆแล้วใส่แล้วมันไม่ได้ผลมันไม่เห็นผลนั่นเองนะครับวันนี้ก็เลยจะมาบอกให้นะครับว่ามันไม่เห็นผลเพราะอะไรนะครับจบแล้วนะครับทีนี้ทำไมอย่างที่สองทำไมเอ๊ะใส่ไปแล้วไม่เป็นสีน้ำเงิน โดนหลอกหรือเปล่าไม่เกี่ยวครับขึ้นอยู่กับ คุณภาพของน้ำหรือขึ้นอยู่กับบ่อบ่อนั้น ส่วนใหญ่ที่จะเป็นสีฟ้าส่วนใหญ่จะเป็นบ่อปูนนะครับ และที่เป็นบ่อดินส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียวๆนะครับอ่อนๆ ฟ้าเหมือนกันแต่คุณต้องใส่เยอะจริงๆแต่พอมันฟ้าแล้วมันฟ้าไม่ธรรมชาตินะครับมันก็จะไม่สวยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องสีฟ้ากับสีเขียวจึงมีอ่าจึงเป็นอีกตัวแปรหนึ่งที่ผมไม่ใส่มาแล้วมันก็จะเห็นว่าผมเจอมาแล้วว่าบ่อดินส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียวๆนะครับส่วนบ่อปูนส่วนใหญ่จะเป็นสีฟ้านะครับโอเคนะครับวันนี้ก็น่าจะเคลียร์นะครับสำหรับสำหรับคนที่ยังติดปัญหาอยู่ว่าซื้อไปแล้วแล้วมันใส่บ่อแล้วมันไม่เป็นสีบ้างมันไม่เปลี่ยนสีบ้างมันใส่แล้วไม่เขียวไม่ฟ้าอันนี้ก็คือเหตุผลวันนี้ผมมาบอกต่อนะครับอย่าลืมถ้าชอบก็กดติดตามไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมมีวิดีโออะไรดีๆผมก็จะมาบอกต่อนะครับโอเคบ๊ายบายไปแล้วนะครับผงเปลี่ยนสีน้ำ The Sea Premuim นะครับยังไงก็บ่อของคุณต้องสวยแน่นอนถ้าใช้ของแท้นะครับโอเคครับ
This time, baby, baby, now I know.